สวัสดีครับผม พงษ์พันธ์ ชาแนล แรงงานไทยในอิสราเอลครับผมวันนี้จะพามา หาอยู่หากินครับเก็บเห็ดเฟืองครับผม อยู่ป่าส้มนะครับไป สวนส้มนะครับ นี่มานี่สองสามคนนะครับ นี่ป่าส้มนะครับผม ป่าส้มอันนี้ก็เจ้าเก็บไปแล้ว เก็บไปแล้วก็เหลือแต่ตัดกิ่งนะครับกิ่ง นี่ก็เจ้าจะมาปั่นอีกทีนึงครับผม นี่เข้ามาหานะครับ หาเฟืองในสวนใน สวนส้มนะครับ เจ้าว่าพอได้แกงอยู่นะ ไปครับ นี่ สวนส้มเพิ่นเก็บไว้เบิดแล้วล่ะ สวนส้ม แสดงว่าพอได้แกงอยู่นะ โอ้ได้แกง อันนี้มาลำหลังบ่รู้ว่าจะมีบ่ ที่จริงก็ได้ไปเรื่อยได้ไป
บ่
ยังบ่ มีมาสองสามคนทักทายเพิ่นแหน่ ทักทายแหน่ ไอ้เพิ่นมานำกันมานำกันนี่เจอแล้วเจอแล้ว ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง นี่ครับผม เห็ดเฟืองนะครับผมเห็ดเฟือง ได้แล้ว โอ้แห้งหมานเลย นี่ครับวิธีแรงงานไทยในอิสราเอล หากินตามป่าตามหนอง หายากครับผมหากินยากเด้ หากินยาก อันนี้ก็เลิกงานมา บ่ายสองครึ่ง งานบ่ค่อยหลายนะครับ ว่างาน บ่จักมีปานใด ไปครับ ที่จริงนี่ ส้มนี่ หลายนะครับดก แต่ว่าก็เจ้าเก็บไป เบิดเลยล่ะ เหลืออีกโซนหนึ่งโซนพุ่นละอีกโซนหนึ่ง นี่ก็บ่เหลือแต่ หมากหมากที่เขาบ่เอาเนาะ เหลือแต่หมากที่เขาบ่เอา ก็มันเบิด เบิดช่วงมันนะครับเบิดช่วงมันก็ ถ้าแต่ปี ถ้าแต่ รถใหม่นะครับ ถ้ารถใหม่ นี่ก็ได้แล้วดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง นี่ ครับ แบบนี้แหละ นี่ครับผม ก็จะหลายอยู่นะครับหลายอยู่ดอก ไปครับ อืมนี่ก็ดอกหนึ่ง โอ้กำลังงามเลยครับ งามอยู่งามอยู่ ออกหลายปานนี้ก็พอได้อยู่นะครับผม นี่ครับ นี่แหละมาที่เขาบอกกัน นี่ครับก็จะบอก เพิ่นบอกแล้วนะ บ่สมบูรณ์ครับ บ่สมบูรณ์ นี่เบิ่ง หาไปเรื่อยนะครับ นี่บ่ลูกพี่
บ่
ฮะ เจออยู่บ่
เห็นเลยไป
ได้ดอกแล้ว อย่าซัดเด้ มีมีแต่ ต้นมันนะครับหมากหมากก็เจ้าเก็บหมดแล้ว หมากเก็บหมดแล้ว เหลือแต่หมาก โคโลเคเลียนี่แหละ อืม เจอแล้วครับผม เป็นใหม่ๆเลย นี่ครับ เดินมา อืม นี่ครับ เห็ดไอ้เฟืองอิสราเอล พอได้ครับถ้าออกหลาย พอได้กินพอได้แกง หาตำร่องมาเลยครับ ร่องไอ้ เจ้าขี้ ปุ๋ยมันเลยครับ นี่ครับ ถ้ายามมันก็ พอได้กินนะครับยาม ยามเห็ดออกนะครับได้กินอยู่ ไปครับ ที่เหลือก็เหลือแต่ เหลือซ้ำนี้นะครับ ส้มก็ได้เพิ่นบ่เอา ว่ามันบ่ได้เกรดนะครับก็เลยบ่เอา เพิ่นบ่ได้เกรดมัน นี่ครับ มีสวนส้ม เน้นแรงงานไทยนะครับครับมาเก็บครับผม ส่วนมากเพิ่นไอ้ เก็บแล้วแล้วก็ เอาไปคัดเนาะครับ คัดเกรดคัดไส้อยู่ อยู่โรงงานเนาะครับ มีโรงงานอยู่ใกล้ๆนี่แหละข้างๆนี่แหละ หมู่กันนี่แหละครับ โรงงานก็ได้ ถ้าอยาก แก้วน้ำหมูนะครับ <coughs> ถ้าอยากเฮ็ดก็ได้ก็เจ้าห้องแบบอยู่ ตลอดนะครับผม นี่ก็ได้ นี่ครับ อืมต้นนี้พอได้อยู่ ส้ม นี่แหละ กินได้ครับกินได้ นี่ เจ้าลืมเก็บบ่ได้ยังไง ครับ นี่เก็บใส่บล็อกนะครับเก็บใส่ นี่เจออีกแล้วดอกหนึ่ง งามเลย เห็ดเฟืองเห็ดเฟือง จุ่มๆเลย ครับผม อาจจะพอได้แกงนะครับ พอได้แกงดู ปีนึงเก็บที่นึงครับ เก็บเนาะ แต่เก็บบ่ทันในส้มเก็บบ่ทันกับเจ้าก็ เอาอาหรับมาเก็บนำนะครับคนบ้านเขา มีแรงงานไทยแน่ แรงงานอาหรับแน่ มาเก็บช่วยกันอาหรับส่วนมากที่ เก็บเหมานะครับเก็บเหมาเหมาส้ม เหมาส้มเลยครับเป็นบล็อกบล็อกบล็อกนะครับผม <coughs> มีงานไทยก็เห็ดรายวันนะครับ เห็ดรายวันแล้วก็ เก็บแล้วก็ไป ไปคัดเลือกอยู่โรงงานนี่ครับ พูดแล้ว สองสามทุ่มหมดละที่ได้เลือกหรือว่าหาทุ่มก็มีแต่งานเร่ง ประมาณนั้นแหละครับผม โอ้เจอแล้วนี่ ไม่แล้วกำลังขึ้นครับออกกำลังออกลาย กำลังออกลาย อืม แต่ว่า เบิ่งดีๆนั่นนะครับ อืมดอกนี้ก็งามขนาดเลยครับผม โอ้ นี่ครับโอ้หาดูหากินเด้อพี่น้องเอ้ย แรงงานไทยในอิสราเอล ก็ได้จำนวนจักสิบดอกก็พอแกงนะครับ ครับผมคลิปนี้ ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมคลิปใหม่ เดี๋ยวเจอกันครับผมฝากติดตามนะครับพงษ์พันธ์ ชาแนลครับผมแรงงานไทยในอิสราเอล สวัสดีครับ